สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิตย์ วัชร์ชัยนันท์ ท่านผู้ชมครับ มีนักวิจัยบางนายมีความเชื่อว่า ความร้อนหรืออากาศร้อนสามารถฆ่าเชื้อ COVID สิบเก้า ได้ จนทำให้นักวิจัยบางนายมีความเชื่อว่า เมื่อฤดูร้อนย่างเข้ามา มันคงทำให้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสลดลง แต่ความจริงมีว่า ความร้อนหรือความเย็นนั้น ไม่มีบทบาทสำคัญต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด จากผลของการศึกษาในมหาลัยเท็กซัสในสหรัฐอเมริกา เขาได้ทำการวิจัยพบว่า อากาศร้อนหรืออากาศเย็นก็ดี ไม่มีส่วนสัมพันธ์กับการทำให้การแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า ลดลงเลย แต่ปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้การแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า แพร่กระจายได้เร็วขึ้นก็คือ พฤติกรรมของมนุษย์นี่เอง ไอ้เจ้าพฤติกรรมของมนุษย์ที่ทำให้เชื้อ COVID สิบเก้า แพร่ระบาดได้ดีที่สุดก็คือ การที่คนเราชอบออกนอกบ้าน ชอบเดินทางไกล หรือประการที่สามจำนวนประชากร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเราเข้าไปอยู่ในชุมชนเมืองที่มีความแออัดสูง มันจะช่วยทำให้การแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า ดำเนินไปได้เร็วขึ้น จากข้อเท็จจริงดังกล่าวเนี่ยนะครับ ในขณะที่เรายังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรค COVID สิบเก้า สิ่งที่เราควรกระทำก็คือ ป้องกันตัวของเราไม่ติดเชื้อ รวมไปถึงป้องกันไม่ให้มีการแพร่เชื้อไปสู่คนอื่น ด้วยการทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์หรือล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน รักษาระยะห่างจากคนอื่นอย่างน้อยหนึ่งเมตรถึงสองเมตร นอกเหนือไปจากนั้นแล้ว เรายังจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ชอบออกนอกบ้าน ชอบเข้าไปอยู่ในชุมชนที่หนาแน่น นั่นคือแนวทางที่เราควรปฏิบัติ ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ